สวัสดีครับ วันนี้ช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอการเลี้ยงไก่ให้แข็ง ตีไม่ยุบนะครับ ในการคัดเลือกสายพันธุ์ไก่นะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาไก่ให้เราให้มีความแข็งแรง ตี แล้ว มีเก็บอาการตีแล้วไม่ยุบนะครับ ซึ่ง ข้อเป็นจุดแข็งในการเลี้ยงไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ชนดีแล้วนะครับ ไก่ตีแม่นตีเจ็บแล้ว น้ำเลี้ยงการเลี้ยง ก็มีส่วนสำคัญนะครับ เรามาดูว่า เราจะเลี้ยงยังไงนะครับ อันดับแรก เรากะจับไก่มาจากฝูงเลยนะครับ 1ก็เอามาปั้ม5นาทีนะครับ ผ่านไปอีก 7 วันก็ปั้มอีก5นาที ผ่านไปอีก7วันก็5นาที หลังจากปั้ม ได้5นาทีแล้วก็ปั้ม1ยกนะครับ หลังจาก1ยกเสร็จแล้วห่างไปอีก2อาทิตย์ก็ปั้มอีก2ยก 2ยกติดนะครับ ต่อไปก็จะเป็น3ยกนะครับ3ยกก็จะเป็นไก่ถึงแม้ว่าไม่มีตัวซ้อมเราก็หา ตัวมาผัดก็ได้นะครับ จะผัด2ผัด3ก็ได้นะครับ หลังจากที่เรามา ไก่ซ้อมได้แล้วเราก็มาเข้าคอร์สเลี้ยง 21 วันนะครับ <coughs> หลังจาก ช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณสัก3เดือนนะครับ ก็เลี้ยง 21 วัน ในการเลี้ยงต้องทำยังไงนะครับ ก็คือ 1 ว่ายน้ำ10 นาที วันที่ 1 วันที่ 2 ก็บิน 10 นาที วันที่ 3 พัก วันที่ 4 ก็ว่ายน้ำ10 นาที วันที่ 5 ก็ บิน 10 นาทีนะครับ วันที่ 6 ก็เตะเป้านะครับ เตะเป้า ปิดปากไก่นวม แล้วก็ เตะประมาณสัก10 นาที5 ถึง 10 นาทีนะครับ แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็ทำแบบเดิมนี่แหละครับ จบพอจะถึง3 วัน ก่อนจะออกชนนะครับ เรามาสังเกตอาการไก่นะครับ ว่าไก่ของเราเป็นยังไง เวลาปล่อยมันกระพือปีกนานไหม มันคึกไหมนะครับ เวลาปล่อยให้มันเดิน ที่โล่งมันจะบินขึ้นบนฟ้านะครับ ตอนเช้า เวลาเราเปิดจากมุ้งนะครับ ไก่จะมีความคึกนะครับ ไก่จะคึก เวลาเอาไก่ตัวเมียมาอยู่ข้างๆ มันจะคึกไหม ถ้ามันคึกก็สามารถชนได้ ถ้ามันไม่คึกเราก็เลี้ยงต่ออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ใช้ได้ผลกับซุ้มฟาร์มของพวกเรานะครับ วิธีสังเกตมี3วิธีนะครับ ไก่จะบินดี ถ้ามีไก่ซึมก็ให้มันพักยาวๆหน่อย พักสัก 3-4 วันแล้วค่อยฟิตใหม่ประมาณ1อาทิตย์ นะครับ ไก่ก็จะบินดีนะครับ จากการสังเกตของซุ้มฟาร์มพวกเรา ไก่จะไม่มีหมดแรงนะครับ สำหรับการนำเสนอก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ